ปูตินฟาดหน้าอเมริกาค่ะ แก๊งตะวันตกแพ้ยับเพราะทำตัวเอง รัสเซียพร้อมลุยทุกแนวรบจากแอตแลนติกถึงเอเชียแปซิฟิก ผู้นำรัสเซียพูดชัดสหรัฐตะวันตกทำตัวเหมือนตำรวจทั่วโลกแต่ทำผิดกฎหมายสากลฝ่ายเดียวตลอด พร้อมฟันธงว่าการต่อต้านรัสเซียของตะวันตกจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน เพราะเริ่มขึ้นจากความคิดที่ไม่ถูกต้อง การกระทำไม่สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของนานาชาติ ถือเอาประโยชน์ตนฝ่ายเดียว ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเองได้ตอกย้ำจุดยืนของรัสเซียว่าบัดนี้ตะวันตกเปิดเผยเจตจำนงชัดเพื่อทำลายล้างรัสเซีย ได้ขยายแนวรบตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงเอเชียแปซิฟิก แต่รัสเซียพร้อมแล้วที่จะรับมือกับเหตุการณ์ร้ายทุกรูปแบบจากตะวันตก เพราะประชาชนและผู้รักชาติของรัสเซียและเพื่อนมิตรหนุนพร้อมเผชิญค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย กล่าวระหว่างการประชุมยูเรเซียนอีโคโนมิกฟอรัม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ประเทศตะวันตกที่พยายามลงโทษผู้อื่นด้วยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ กำลังประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงเกินไป คิดผิดว่าจะทำลายรัสเซียได้โดยง่าย ปูตินกล่าวว่าประเทศต่างๆในโลกต้องการและจะดำเนินการตามนโยบายที่เป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีตำรวจโลกใดที่สามารถหยุดกระบวนการตามธรรมชาติของโลกนี้ได้ ไม่มีใครแข็งแกร่งขนาดนั้น พวกเขาต่างต้องเผชิญกับปัญหาความท้าทายภายในประเทศ และฉันหวังว่าพวกเขาจะตระหนักว่านโยบายนี้ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ผู้นำรัสเซียอ้างถึงสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกว่า รัสเซียกลายเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรมากที่สุดในโลก หลังจากที่ตะวันตกตอบโต้กับรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ข้อจำกัดดังกล่าวได้รับการโน้มน้าวโดยเจ้าหน้าที่ว่าเป็นวิธีสร้างความเสียหายให้กับรัสเซีย แต่หลายประเทศปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการคว่ำบาตร รวมถึงตุรกีซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย ตลาดโลกซึ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ถูกทำให้ไม่มั่นคงยิ่งขึ้นจากการเผชิญหน้า ประเทศตะวันตกจำนวนมาก ประสบกับระดับเงินเฟ้อที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากราคาพลังงานและอาหารได้เพิ่มสูงขึ้นจากความไม่แน่นอน ปูตินกล่าวสุนทรพจน์ในงานที่จัดขึ้นโดยสหภาพเศรษฐกิจเอเชีย ซึ่งเป็นองค์กรบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ที่ประกอบด้วยอาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และรัสเซีย ในฐานะสมาชิก ผู้นำรัสเซียอธิบายว่าประเทศของเขาไม่มีเจตนาที่จะปิดระบบเศรษฐกิจไปทั่วโลก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการตัดสินใจผิดพลาดของฝ่ายตะวันตก นอกจากนี้เขายังรายงานด้วยว่ารัสเซียจัดการกับมาตรการคว่ำบาตรอย่างไร รวมถึงการแทนที่สินค้านำเข้าที่สำคัญโดยผลิตภัณฑ์ทดแทนที่ผลิตในประเทศพร้อมกับย้ำว่าเขาต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้บริษัทข้ามชาติจากตะวันตกถอนตัวออกไปจากรัสเซียเปิดโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของรัสเซียพังงาดได้แทนที่ปูตินยังประกาศโน้มน้าวอีกว่าการที่รัสเซียปรับลดดอกเบี้ยลงได้เร็วกว่าที่คาดนี้หมายความว่าประเทศของเขาสามารถรอดพ้นจากการคว่ำบาตรครั้งรุนแรงที่สุดในโลกไปได้แล้วการส่งออกน้ำมันและก๊าซของรัสเซียส่วนใหญ่ได้รับการยกเว้นจากบทลงโทษทำให้เงินหลายพันล้านดอลลาร์และยูโรยังคงไหลเข้ารัสเซียในทุกสัปดาห์ขณะที่การนำเข้าที่ลดน้อยลงและข้อจำกัดในการซื้อสินค้าต่างประเทศรวมถึงข้อจำกัดในการส่งเงินไปต่างประเทศทำให้เงินรูเบิลแข็งค่ากลับขึ้นมาจุดเดิมอย่างรวดเร็วทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศค่ะเซอร์เกย์ ลาฟรอฟกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในระหว่างการประชุมกับหัวหน้าภูมิภาคของประเทศว่าตะวันตกประกาศสงครามโลกกับรัสเซียโดยประเทศที่เป็นปรปักษ์ใช้เครื่องมือมากมายในการกำจัดและสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและพยายามปิดล้อมรัสเซียทั้งเศรษฐกิจการทูตแต่ไม่สามารถทำอะไรรัสเซียด้านการทหารได้โดยลาฟรอฟค่ะก็กล่าวว่าชาติตะวันตกกำลังเพิ่มขึ้นความกดดันเป็นสองเท่า สามเท่า และสี่เท่าของความพยายามในการขัดขวางประเทศรัสเซียพวกเขาใช้เครื่องมือมากมายตั้งแต่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจฝ่ายเดียวไปจนถึงการโฆษณาชวนเชื่อที่หลอกลวงโดยสิ้นเชิงในสื่อทั่วโลกโรครุสโซโฟเบียที่แพร่หลายในตะวันตกทำให้เราเสียใจอย่างสุดซึ้งเพราะมันได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลจำนวนหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนลาฟรอฟยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าวิกฤตครั้งนี้ได้เปิดเผยลักษณะที่แท้จริงของสหรัฐและตะวันตกในคำสัญญาที่ให้ไว้กับรัสเซียเมื่อ สามสิบ ปีก่อนหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตตอนนี้เราเห็นคุณค่าของการพูดคุยเกี่ยวกับค่านิยมสากลที่ถูกต้องและความจำเป็นในการเปลี่ยนยุโรปให้กลายเป็นบ้านทั่วไปอย่างแท้จริงและนับตั้งแต่ประเทศในมหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกจะไม่เหลือภาพลวงตาเกี่ยวกับทัศนคติของสหรัฐและพันธมิตรที่มีต่อรัสเซียอีกต่อไปเป็นการเปิดหน้าท้าทายกันอย่างชัดเจนโดยครั้งนี้รัสเซียเป็นฝ่ายพูดตรงๆขณะที่สหรัฐก็เริ่มเปิดหน้าชนทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและโลกก็ได้เห็นว่าพ่ายแพ้ยับเยินในตลอดสามเดือนที่ผ่านมามีแต่ทางการทหารยังเป็นอีแอบพิงหลังยูเครนอยู่โดยให้นาโต้แสดงบทบาทแนวหน้าแต่ระยะนี้นาโต้กลับหันไปซัดจีนอย่างผิดสังเกตจนทำให้เซเลนสกี้และทีมงานยูเครนลมออกหูด่าหยาบออกจอกันซึ่งซึ่งหน้าก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเมื่อรัสเซียได้รับชัยชนะทางเศรษฐกิจแล้วก้าวต่อไปทั้งแนวรบทางทหารเศรษฐกิจการเมืองรัสเซียจะยกระดับดูเดือดเป็นฝ่ายรุกหรือไม่อเมริกาจะรับมืออย่างไรค่ะ
มาติดตาม Big War ผ่าโลกกันค่ะ รัสเซียกร้าว ยึดเมืองลิมาน ปลดปล่อยดอนบาส เซเลนสกี้จ่อถอนทหาร ปลดผู้บัญชาการฐานแพ้ยับ สถานการณ์สู้รบในสมรภูมิยูเครนยังคงเดือดระอุทุกวันภายใต้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียล่าสุดสามารถปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสซึ่งเป็นที่ตั้งของสาธารณรัฐโดเนสและลูฮันอย่างสมบูรณ์เมื่อสามารถควบคุมเมืองลิมานที่มั่นสุดท้ายได้แล้วทั้งนี้ส่งผลให้เซเลนสกี้มีท่าทีต้องการเจรจากับรัสเซียและเดินทางไปเยือนแนวหน้าครั้งแรกโดยลงโทษแม่ทัพไล่ออกฐานแพ้รัสเซียแต่คล้อยหลังวันเดียวเมื่อสหรัฐและตะวันตกส่งสัญญาณจะส่งอาวุธหนักให้พร้อมเงินสนับสนุนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็เปลี่ยนท่าทีจะยึดดอนบาสกลับคืนมาด้วยกำลังอีกครั้งวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวทัสและรอยเตอร์รายงานว่าเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าการปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสของยูเครนมีความสำคัญลำดับต้นๆโดยปราศจากข้อแม้สำหรับมอสโกส่วนดินแดนอื่นๆของยูเครนนั้นควรตัดสินใจอนาคตของพวกเขาเองลาฟรอฟให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ที เอฟ วัน สื่อมวลชนของฝรั่งเศสในขณะที่รัสเซียเดินหน้าปฏิบัติการพิเศษทางทหารเพื่อหยุดยั้งการทำลายล้างชาวรัสเซียในพื้นที่แคว้นโดเนสและลูฮันเขากล่าวย้ำว่าการปลดปล่อยแคว้นโดเนสและแคว้นลูฮันที่ได้รับการรับรองจากสหพันธรัฐรัสเซียในฐานะรัฐเอกราชคือความสำคัญลำดับต้นๆที่ปราศจากข้อแม้ลาฟลอฟระบุในถ้อยแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย นอกจากนี้ลาฟลอฟยังกล่าวเสริมว่าการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียที่วางแผนไว้นานแล้วของสหรัฐและพันธมิตรไม่น่าจะถูกยกเลิกโดยง่าย แต่รัสเซียจะไม่ยอมให้ตะวันตกสร้างโลกขั้วเดียวที่วอชิงตันประกาศด้วยความยินยอมของยุโรป เพราะเพื่อสิ่งนี้พวกเขาจึงต้องทำลายล้างรัสเซียนักวิเคราะห์การเมืองตอนนี้บอกว่าจากมุมมองของอนาคตยุโรปจะอ่อนแอยิ่งขึ้นในที่สุดลาฟลอฟกล่าวต่อไปว่ารัฐบาลเคียฟยังคงสังหารพลเรือนเป็นเวลานานถึง แปด ปี ในขณะที่ยุโรปเพิกเฉยและบอกรัสเซียว่ามอสโกต้องบรรลุข้อตกลงมินสก์หากรัฐบาลเคียฟไม่ต้องการ เขากล่าวอีกว่าตอนนี้โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้กำลังประกาศความพร้อมสำหรับการเจรจาแต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องการคืนทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จากนั้นพวกเขาถึงจะเจรจา นั่นคือเหตุผลที่เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องรับรู้ถึงความเป็นอิสระของสาธารณรัฐเหล่านั้น สำหรับเรามันคือปฏิบัติการทางทหารภายใต้คำร้องขออย่างเป็นทางการจากโดเนสและลูฮัน ประเทศอธิปไตย ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติที่เล็งเห็นถึงสิทธิในการป้องกันตัวส่วนบุคคลและส่วนรวมเรากำลังปกป้องผู้คนเหล่านั้นและช่วยเหลือพวกเขาเพื่อฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนของตนขณะเดียวกันประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนได้ปรากฏตัวเยือนแนวหน้าครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดสงครามอีกครั้งทั้งมีการประกาศไล่ออกผบ.ความมั่นคงฐานสู้แล้วแพ้แก่รัสเซียเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนยอมรับก่อนหน้านี้ว่าเมืองลิมานในภูมิภาคโดเนสถูกรัสเซียควบคุมได้หมดแล้วกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ากองกำลังรัสเซียร่วมกับกองกำลังจากสาธารณรัฐประชาชนโดเนสเข้ายึดเมืองลีมานของยูเครนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้อเล็กซี อาเรสโตวิสที่ปรึกษาคนสำคัญของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนยอมรับระหว่างการถ่ายทอดสดว่ากองกำลังของยูเครนได้สูญเสียเมืองไปแล้วโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียอิกอร์ โคนาเชนคอฟประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าลีมานได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์จากกองทัพยูเครนก่อนที่ยูเครนจะยอมรับการที่รัสเซียเข้าควบคุมเมืองลีมานเดมิทรี คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนได้กล่าวถึงสถานการณ์ในดอนบาสว่าเลวร้ายอย่างยิ่งสำหรับกองกำลังยูเครนในระหว่างการพบปะกับพันธมิตรตะวันตกที่ World Economic Forum ในเมืองดาวอส ประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกเป็นนัยยะระหว่างการสนทนาทางวิดีโอที่ ดับเบิลยู อี เอฟ ว่าเขายินดีที่จะนั่งลงเพื่อเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกของเครมลินกล่าวว่ามอสโกสงสัยว่าผู้นำยูเครนเต็มใจที่จะเจรจาสันติภาพจริงๆหรือไม่ เขาชี้ให้เห็นว่าการเจรจาหยุดชะงักลงเพราะเป็นการตัดสินใจและจุดยืนของฝ่ายยูเครน เพสคอฟยังอ้างว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนมีนิสัยชอบแถลงการที่ขัดแย้งกันซึ่งทำให้ไม่สามารถเข้าใจความตั้งใจที่แท้จริงของพวกเขาได้อย่างเต็มที่และพวกเขาควรพร้อมที่จะใช้วิธีการอย่างมีสติและรับทราบสถานภาพที่แท้จริงของเหตุการณ์ด้วยการเจรจาจึงจะมีความเป็นไปได้ลิมานเป็นหนึ่งในเมืองแรกๆของภูมิภาคโดเนสที่กองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลในเคียฟยึดครองหลังรัฐประหารไมดานในปี สองพันสิบสี่ และมีการต่อสู้กับรัฐบาลเคียฟเป็นระยะเวลามานานถึง แปด ปี ตั้งแต่ลงนามสันติภาพมินส์จนกระทั่งร้องขอความคุ้มครองจากรัสเซีย ด้านยูเครนยอมรับว่าพ่ายแพ้ในลิมานไม่ทันไร เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็กลับคำยืนยันว่าดอนบาสจะต้องเป็นของชาวยูเครน โดยให้คำมั่นว่าจะยึดภูมิภาคกลับคืนมาโดยใช้กำลัง เพราะตอนนี้ได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมมากขึ้นจากตะวันตก แต่รัสเซียไม่สน เพราะพูดจากลับไปกลับมาอยู่เสมอ เดินหน้าประกาศปลดปล่อยดินแดนดอนบาส และส่งกำลังทหารเข้าคุ้มครองพื้นที่เต็มพิกัด
เสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทย สวมใส่สบาย match เข้าได้กับทุกลุคปักโลโก้สถาบันทิศทางไทย ปกติราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาติดตาม Big War ผ่าโลกกันค่ะ เดือดยกระดับรัสเซียจัดหน่วยนิวเคลียร์ซ้อมดุจ่อยึดเมืองซิเวโรโดเนส หลังไบเดนกับลำขายลูกยาวให้ยูเครน กองกำลังรัสเซียและดอนบาสเดินหน้าบุกต่อไปท่ามกลางปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน ได้มีการปลดปล่อยการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคดอนบาสสำเร็จแล้ว ในขณะที่กองทหารยูเครนทั้งมีการมอบตัวและถอยร่นแต่ล่าสุดสหรัฐต้องมีการเปลี่ยนสถานการณ์หนุนยูเครนให้เป็นต่อ โดยกับลำขายมิสไซล์ลูกยาวให้ยูเครน พร้อมขายโดรนติดมิสไซล์ให้ด้วย ทางด้านรัสเซียอ่านออกมานานแล้วว่าในที่สุดก็จะออกมารูปนี้ เพราะคือการส่งสัญญาณท้าทายขั้นสุดของสหรัฐต่อรัสเซีย หวังให้รัสเซียเปิดศึกเต็มรูปแบบขยายวงกว้างไปทั่วยุโรป แต่รัสเซียไม่เคยเล่นตามเกมสหรัฐ กองกำลังนิวเคลียร์กำลังซ้อมรบอย่างดุเดือดเตรียมรับสถานการณ์ และในทางปฏิบัติสหรัฐได้เปิดศึกกับรัสเซียโดยตรงแล้ว แม้ไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ ทำให้ทั้งโลกหวั่นวิตกว่าสงครามนิวเคลียร์ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป แล้วเป้าหมายของรัสเซียคงไม่ใช่แค่ยูเครน เพราะเตือนก่อนแล้วว่าจะเล่นงานผู้สนับสนุนหลักคือวอชิงตันด้วย วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว เอ พี และสปุกนิกรายงานว่ากองกำลังฝ่ายรัสเซียรุกกดดันเข้าใกล้ศูนย์กลางของเมืองซิเวโรโดเนส เพื่อเข้าควบคุมพื้นที่แผ่นดินใหญ่ทางภาคตะวันออกของยูเครน ขณะที่ไบเดนประกาศว่าสหรัฐจะจะส่งจรวดล้ำสมัยที่โจมตีได้ไกลและแม่นยำกว่าเดิม เพื่อช่วยให้เคียฟสู้กับมอสโกขณะเจรจาหยุดยิงจะได้มีอำนาจต่อรอง กองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียกำลังฝึกซ้อมรบในเมืองอีวาโนโวทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโก โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าทหารราว หนึ่งพัน นายกำลังซ้อมรบอย่างดุเดือด พร้อมยานพาหนะมากกว่าร้อยคัน รวมถึงเครื่องยิงขีปนาวุธข้ามทวีปยาส ฝ่ายเสนาธิการใหญ่ของยูเครนแถลงในวันพุธที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาว่ากองกำลังฝ่ายรัสเซียที่เวลานี้ปฏิบัติการทางทหารบุกยูเครนมาได้ ก้าสิบแปด วันแล้วกำลังระดมถล่มโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคต่างๆทางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งเมืองที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์อย่างซิเวโรโดเนสซึ่งพวกเขาเริ่มบุกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมและกลายเป็นจุดโฟกัสหลักของการรุกโจมตีทางภาคพื้นดินของฝ่ายทหารรัสเซียมาหลายสัปดาห์แล้วซิเวโรโดเนสซึ่งเป็นเมืองที่สร้างขึ้นในยุคโซเวียตเป็นที่ตั้งของโรงงานเคมีภัณฑ์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่ากองกำลังยูเครนได้ระเบิดถังที่มีกรดไนตริกในซิเวโรโดเนสขณะที่พวกเขากำลังล่าถอยเมฆพิษเคลื่อนตัวไปจากจุดที่เกิดการระเบิดไปยังเครเมนนายาและรูเบสโนเยกระทรวงเปิดเผยว่ามีพลเรือนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแต่สื่อตะวันตกตีข่าวว่ารัสเซียระเบิดโรงเคมีเองในอีกด้านหลังจากแถลงหยกๆว่าสหรัฐจะไม่จะส่งอาวุธที่มีพิสัยทำการไกลยิ่งขึ้นไปให้ตามที่ทางการยูเครนเรียกร้องต่อมาทางด้านของประธานาธิบดีไบเดนของสหรัฐก็กลับลำโดยประกาศจะจะส่งระบบจรวดล้ำสมัยที่มีความแม่นยำและยิงได้ไกลยิ่งขึ้นพร้อมด้วยเครื่องกระสุนไปให้กับเคียฟ โดยเป็นส่วนหนึ่งในแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านอาวุธมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ไบเดนเขียนในบทความแสดงความคิดเห็นในนิวยอร์กไทม์ว่าสหรัฐกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อส่งอาวุธและเครื่องกระสุนจำนวนมากให้ยูเครนต่อสู้ในสนามรบและจะได้มีฐานะอันแข็งแกร่งที่สุดในโต๊ะเจรจาเจ้าหน้าที่อาวุโสผู้หนึ่งในคณะบริหารไบเดนเผยว่าความช่วยเหลือด้านอาวุธล็อตใหม่นี้จะเป็นการเพิ่มเติมจากแพ็กเกจอาวุธมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งมีทั้งโดรนและขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานทั้งนี้สำหรับในแพ็กเกจใหม่จะมีระบบจรวด เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ส ซึ่งเป็นระบบจรวดและลำกล้องที่สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกจึงมีความคล่องตัวสูงและเคียฟเรียกร้องต้องการเพื่อใช้โจมตีรัสเซีย อย่างไรก็ตามมีการแสดงความกังวลต่อก่อนหน้านี้ว่าอาวุธประเภทไฮมาร์สซึ่งมีพิสัยทำการไกลกว่าอาวุธที่เคียฟมีอยู่ในเวลานี้อาจกลายเป็นตัวที่ดึงลากสหรัฐให้เข้าสู่การรบขัดแย้งโดยตรงกับมอสโกรัสเซียเตือนว่านี่เป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงกับสหรัฐเดมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลินแถลงว่าเราเชื่อว่าสหรัฐกำลังมีเจตนาและตั้งใจราดน้ำมันลงบนกองเพลิงพร้อมระบุว่าการส่งอาวุธเช่นนี้ไปให้จะไม่ส่งเสริมให้คณะผู้นำยูเครนหวนกลับมาสู่การเจรจาสันติภาพที่ชะงักงันไปอย่างแน่นอนนอกจากนั้นไม่นานหลังจากสหรัฐประกาศการตัดสินใจของตนกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่ากองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียกำลังจัดการฝึกซ้อมรบอยู่ในแคว้นอีวาโนโว ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโก เตรียมรับกับสถานการณ์ใหม่ ตามรายงานของสำนักข่าวอินเตอร์แฟกของรัสเซีย กระทรวงกลาโหมแดนหมีขาวบอกว่า ทหารราว หนึ่งพัน คนฝึกซ้อมการเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่ โดยใช้ยานยนต์มากกว่าร้อยคัน ในจำนวนนี้เป็นยานบรรทุกเครื่องยิงขีปนาวุธนำวิถีข้ามทวีปยาสด้วยหลายคันสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ